ฝากกดติดตามช่องกอนกวยสะเกดนะฝรั่งแคนาดา พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แจ็คครับ แจ็ค หาหอย หาหอย
เนี่ยรูมันนะ เนี่ยรูมัน นี่รูมันนะ
นี่นะ
เดี๋ยวนะพี่จะดู ยังไม่มีแรงขุดเท่าไหร่ ยังเจ็บหลังอยู่เนี่ย
มานี่เลยหนูขุดเอง
เดี๋ยวพี่ขุดให้ดูก่อน
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่มันเปลือกบางมากหนู ถ้าเราขุดไม่ดีมันก็แตก
เนี่ยเห็นแล้วนะ
ไหน
นี่ไงนี่ไงยังอยู่นี่ นั่นไงมองไม่เห็นแล้วนะ อ๋อหอยนี่เองโอเค
นี่ไงเนี่ยเขาเรียกหอยงวงช้างบ้านเราเนี่ย
หอยงวงช้างบ้านเรานะคะ นี่ไงออกมาแล้ว หอยงวงช้าง
ถ้าเราจะถากแหละที่เจ็บข้างนี้ ไม่ได้ ถ้าแบบงัดน่ะได้
เอางัดก็ได้ไม่ได้ง่ายๆโอ้ย
โอ้ยลืมนะ
แตกแล้ว
แตกว่าบ่แตก ถูกหอยอะไรดูแตก
ไม่ใช่มัน ตกเองทำเองจ้า ปลาปลาปลา อันนี้ปลาซาบะนะจ๊ะได้1 2 3 4 5 6 7 8ตัวปลาซาบะ เขาเรียกปลาไมโคร เดี๋ยวเอาไว้ต้ม นี่ปลาอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นะคะอันนี้ไว้ทำ ปลาร้า เป็นปลาทะเลแต่มันเป็นปลาเนื้ออ่อนนะจ๊ะ ไว้ทำปลาร้านะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ